ค่าน้ำเราเยอะแยะเลย แต่ไม่มีที่รั่วเลย เราจะแก้ยังไง ที่บ้านเราไปดูโอ้โหมิเตอร์หมุนตลอดเวลาเลย แต่หาที่รั่วไม่เจออันดับแรกเลยนะไปที่ชักโครกตามผมมานะมาดูที่ชักโครกฟังเสียงอ้าวมีเสียงครับเห็นไหมมีเสียงเปิดเสียงออกมาสองก็เปิดดูตรงนี้ เห็นไหมชักโครกเราจะมีร่องรอยของน้ำไหลตลอดเวลาแล้วก็จะมีสีแดงด้วยนะเพราะว่าน้ำมันไหลมันทำให้เกิด สีแดงตลอดเวลาล้างไงก็ไม่หมดเพราะว่าต่อไปเราก็มาเปิดฝาชักโครกมาดูนี่เห็นไหมเสียงที่เกิดขึ้นมาจากนี้น้ำมันไหลลงนี้เห็นไหมเนี่ยลงตรงนี้ตลอดเวลาเลยวิธีแก้ไม่ยากครับนะไขควงกับคีมสองตัวอันดับแรกเราดูที่ก้านมันก่อนดูที่ก้านนะว่าก้านมันถ้ายกลองยกดูเนี่ยยกปุ๊บอ้าวหยุดเห็นไหมปล่อยไปนะวิธีแก้หนึ่งหมุนตัวนี้หมุนตัวนี้ไปให้มันสุดนะหมุนไปเรื่อยจนมันหยุดถ้ามันสุดแล้วแต่สุดแล้วแต่มันยังมีเสียงไหลน้ำเบาๆแสดงต้องปรับตัวนี้ให้มันยาวขึ้นเนี่ยก้านตัวเนี้ยปั๊มยาวขึ้นลองหมุนก้านให้มันยาวขึ้นเห็นไหมถอยออกมามีวิธีก็คือมีน็อตตัวนี้สองตัวเนี่ยหมุนออกมาเนี่ยเห็นไหมหมุนก้านออกไปเรื่อยๆนะก้านออกไปเรื่อยๆนะพอหมุนก้านไปปุ๊บแล้วก็มาล็อกคืนเนี่ยมันก็เบาๆด้วยมันใช้มือก็ได้ใช้คีมก็ได้นะเนี่ยพอมันได้อย่างนี้แล้วเสียงเงียบแล้วเห็นไหมพอเสียงเงียบเราไปดูที่มิเตอร์เรามิเตอร์เราหมุนไหมบางทีก็ไม่หมุนไม่หมุนละนี่ฟังเสียงก็ได้เสียงเงียบแล้วแสดงว่าน้ำมันพอดีแล้วนะวิธีแก้ง่ายๆแค่จุดเดียวจุดที่สองเนี่ยเส้นตรงนี้เราดูตรงนี้ก้านมันเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยเอาอะไรไปล้างก้านมันเนี่ยเห็นไหมนี่ล้างก้านมันเนี่ยมันก้านมันอยู่ไอ้ไม่ใช่ก้านไอ้ยางตรงนี้อยู่เนี่ยเราก็เอาอะไรมาทำความสะอาดอันที่มีฝุ่นนะนิดเดียวมันก็จะปิดแล้วไม่สนิทปั๊บเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วทำเองที่บ้านง่ายๆครับ